เดือนกันยานี้เตรียมส่งมอบกันแบบรัวๆสำหรับ FC ท่านใดนะคะกำลังตามหารถเก๋งใช้งานนะคะ rate ผ่อนเริ่มต้น 3,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์และสามารถทราบผลภายใน 30 นาทีและรับรถกลับบ้านได้เลยด้วย อย่าง BO Amex คันนี้เลยนะคะ ปี 2013 ได้เป็นรถ ECOCAR เครื่องยนต์ 1.2 ได้เป็นตัว 4 ประตูซีดานกว้างขวางนั่งสบาย รถเล็กกระทัดรัดถ้าใครสนใจคันนี้ 169,000 บาท rate ผ่อน 3 ใบเทาหรืออยากได้ยาริสเอทีฟเครื่องยนต์ 1.2 4 ประตูซีดาน ECOCAR คุ้มค่าน่าใช้พลาดไม่ได้เลยกับปี 2018 คันนี้ 299,000 rate ผ่อน 6 ใบเทาตลอดอายุสัญญา หรือใครอยากได้ Vios เครื่องดีเกียร์ทนนะคะ บอกเลยว่าเครื่องแรง 1.5 ปี 2013 นะคะ ได้หน้าจอทัชสกรีนเกียร์ออโต้กับค่างวดอยู่ที่ 4 ใบเทาตลอดอายุสัญญา ค่าตัวน้องอยู่ที่ 229,000 บาทเท่านั้นสำหรับ FC ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศไทย 77 จังหวัดนะคะ และมีใบ warranty ตรวจเช็ครถให้ถึง 274 จุดรับประกันโครงสร้างทุกคันสนใจจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือคอมเมนต์ว่าสนใจใต้คลิปได้เลยค่ะ